ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนยังเหลืออีกต้อง 63% แน่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ไอด้วยล่ะถ้าพร้อมรับชมคลิปแล้วไปดูกันเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YKyearky นะคะทุกคนวันนี้ไอก็จะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Floppa นะคะทุกคนแต่เป็น Floppa 2 เนาะ เป็นการเลี้ยงแมว Floppa หรือว่าแมวคาราเคิลที่เราได้รู้จักกันไปนะคะทุกคนอุ้ยดูสิดูหน้าเจ้า Floppa สิคะทุกคนคือแบบอุ้ยถ้าตามใน TikTok นี่คือขู่ฟอๆแล้วนะคะทุกคนโอเคถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าไอจะเลี้ยง Floppa ได้แบบรอดหรือร่วงเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า เอาล่ะก็เราก็จะเลี้ยง Floppa โอ้โหนี่เบ่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอถามก่อนโอ้ยคงไม่ได้แบบว่าเป็นก้อนนะคะทุกคนน่าจะเป็นแบบว่าเป็นของเหลวไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาปั๊มเงินกับ Floppa กันก่อนเลยนะคะทุกคนอีลูบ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 ไอมีวิธีแบบปั๊มเงินมานะคะทุกคนก็คือเราจะต้องลูบมันบ่อยๆเพื่อที่จะให้เงินยังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อย่าไปไหนหนีพ่นเงินออกมาพ่นเงินมาพ่นเงินมา โอเคตอนนี้ไอมีเงินอยู่200มันซื้ออะไรได้บ้างนะเดี๋ยวไอขอดูซิ search อินเทอร์เน็ตแป๊บโอเคเสียงแบบ Windows 7 มากค่ะทุกคนโอเค รู้สึกว่าอาหารน่าจะหมดแล้วเราซื้ออาหารให้เจ้า Floppa หน่อยดีกว่าอันนึงแล้วก็ roommate เอ๊ะ roommate ฟรีเหรอ roommate คนนึงโอเคแล้วก็มีปฏิทินแล้วก็มีโปสเตอร์แมวนะคะทุกคนเอ๊ะเอามาทำอะไรอะโปสเตอร์ ซื้อปฏิทินแล้วก็โปสเตอร์ดูซิไหนดูซิโอ้ยปฏิทินรูปแมว Floppa แบบใส่แบบฮาวายมีความแบบดอกไม้มีแบบดอกไม้ทัดหูแล้วหนึ่ง หวานๆไปเลยแล้วก็โปสเตอร์แมวตรงนี้คือแบบเอ๊ะโปสเตอร์แมวตั้ง50 บาทแล้วเอาแบบมีแค่แบบแมวลายสลิดติดอยู่ตรงนี้เหรอถามก่อนฮัลโหล อุ้ยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไอแบบเสียงแปลกๆหรือว่าพูดเบานะคะทุกคนก็เนื่องจากว่าไอทำกิจกรรมมานะคะทุกคนที่โรงเรียนแล้วก็เราใช้เสียงเยอะเกินไปจนกระทั่งเป็นคออักเสบนะคะทุกคนแต่ว่าไอก็สามารถพูดได้นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน สถานการณ์ตอนนี้คือไอก็แบบว่าปั๊มเงินเรื่อยๆนะคะทุกคนทุกคนดูสิด้านนอกมันมีอะไรไม่รู้ด้วยเขียวๆตรงนั้นนะแต่เราออกจากบ้านไม่ได้อะดูดิเราออกจากบ้านไม่ได้เราต้องทำยังไงอะอยากไปเก็บอันนั้นจังเลยโอเคตอนนี้มีเงินอยู่300ซื้ออะไรต่อดีนะมีที่ฝนเล็บแมวมีที่นอนแมวแล้วก็บอลเอาไว้สำหรับให้เจ้า Floppa เล่นนะคะทุกคนมันเพิ่มเงินหรอมันเพิ่มการ drop เงิน2เท่าซื้ออันนี้ก่อนเลยเราจะได้แบบว่าเงินเยอะๆต้นไผ่แมวปะอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าให้เจ้า Floppa กินนะคะทุกคนแล้วมันจะเพิ่มเงินบวก3เลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่200เราซื้อที่ฝนเล็บแมวไปเลยอันนึงโอเคดูซิเจ้า Floppa แกจะให้เงินฉันมากเท่าไหร่อุ๊ยเดี๋ยวลืมซื้อข้าวแป๊บนึงเดี๋ยว Floppa อย่าเพิ่งอุ้ยทุกคนอุ้ยตายแล้วเราต้องแบบว่าซื้อข้าวให้มันบ่อยๆนะคะทุกคนเมื่อกี้อีกนิดเดียวคือ Floppa เราขิดไปแล้วอ่ะดีนะที่เราแบบว่าเราตั้งสติทันแล้วก็ซื้ออาหารให้มันได้นะคะทุกคนอุ้ยดูมันมาฝนเล็บทุกคนดูสิฝนกุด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 ตรงนี้เลยฝนดีๆนะลูกไม่ใช่ว่าไปฝนจนมันขาดลุ่ยหมดนะโอ้โหฝนยันเช้าเลยเหรอถามจริง Floppa แล้วก็ roommate นะคะทุกคนเหมือนว่า เราจะสามารถเก็บค่าเช่าบ้านได้นะคะทุกคน เราจะเก็บค่าเช่าบ้านกับเขาทุกคนเราอยากแบบว่า ให้เขาแบบให้เงินเราเยอะๆนะคะทุกคนบอกเลยว่าการมาอยู่ฟรีกินฟรีแบบเนี้ยแบบนั่งเฉยๆนี่แกต้องจ่ายค่าบ้านให้ฉันนะดูตัวปะนี่ได้เวลาเก็บค่าบ้านแล้วนะฉันจะเพิ่มค่าบ้านนะบอกเลยเหมือนว่าตอนนี้เขายังไม่อยากจ่ายแล้วนะคะทุกคนโธ่มาอยู่บ้านฟรีแถมกินพิซซ่าของฉันอีกนะเราได้เวลาเก็บค่าบ้านค่ะทุกคนนี่เก็บมาเลยโอเคเพื่อจ่ายค่าบ้านแล้วนะคะทุกคนเลิศที่สุดรู้สึกว่าตอนนี้เจ้า Floppa ของเราคือค่าแบบว่าความสุขตอนนี้เหลืออยู่แค่ 20% เองเราสามารถซื้ออะไรให้เขาได้บ้างอะตอนนี้เราต้องการแบบว่าของที่ทำให้เจ้า Floppa มีความสุขนะคะทุกคนแต่ดูเหมือนว่าเรายังไม่สามารถซื้อได้เลยเพราะเงินเราน้อยมากตอนนี้โอ้โอ้โอ้ลูบหัวลูบหัวลูบหัวค่ะเพิ่ม happiness โอเคลูบหัวลูบหัวลูบหัวลืมไปเลยค่ะทุกคนว่าการลูบหัวคือทำให้เจ้า Floppa นั้นมีความสุขนะคะทุกคนมาลูบต่อลูบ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 อย่าเพิ่งไปไหนลูบก่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนแกจะแบบว่าอึแบบบลูทูธไม่ได้ปะอุ้ยตายแล้วอุ้ยเราลื่นอึมัน <laughs> อึตรงนี้ทุกคนเราลืมเก็บอึอยู่ตรงกระบะทรายเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เก็บให้เดี๋ยวแม่เก็บให้โอ้โหเมื่อกี้มันอึกลางบ้านเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็ลื่นอึเจ้า Floppa ไปแล้วด้วยแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะลูกลูกอยากอึกลางบ้านนะเข้าใจปะโอเคค่า happiness คือแบบว่าสีเหลืองแล้วเราต้องทำให้เจ้า Floppa มีความสุขมากที่สุดแล้วมันจะได้เพิ่มตังค์ให้เราเรื่อยๆนะคะทุกคนโอเคเรามีเงินแล้วอยู่500เราจะซื้อ ที่นอนแมวดีหรือว่าเราจะซื้อต้นอ่อนข้าวสาลีให้แมวกินไอหวังเรื่องเงินนะคะไอก็จะเอาต้นนี้ก่อนเอานี้ก่อนแล้วกันเรารู้สึกว่าเราหน้าเงินค่ะทุกคนโอเคมาโปรยเงินมาให้เยอะๆเลยนะจ๊ะมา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 อย่าไปไหนอย่าไปไหนมามามาให้ลูบๆแล้วอยู่เฉยๆตอนนี้ไอรู้สึกว่าเงินของเราแป๊บๆก็คือ300แล้วนะคะทุกคนจากที่แบบว่ากดแบบ10นาทีก็ยังแบบไม่ถึง100สักทีอะทุกคนดูอ่ะเข้าส้วมเลยเข้าส้วมเลยอย่างนั้นล่ะโอ้ยถ้าจะอึแรงขนาดนี้นะฉันรู้สึกว่า Floppa ฉันน่าจะท้องเสียแล้วล่ะทุกคนมากดรัวๆเลยตอนนี้เขาฝนเล็บเราได้โอกาสในการปั๊มเงินแล้วค่ะทุกคนอุ้ยตอนนี้เรามีเงินเกือบพันแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเงินให้ได้ครบพันเลยปั๊มเงินเยอะๆปั๊มเงินเยอะๆเอาเงินเยอะๆเอาอีกเอาอีกเอาอีกจะครบพันแล้วจะครบพันแล้วจะครบพันแล้วโอเคตอนนี้เงินเราครบพันแล้วค่ะทุกคน
นี่ว่าไงอะ
ได้เวลาจ่ายค่าบ้านแล้วนะ
โธ่ฉันก็เพิ่งจ่ายเธอไปเมื่อกี้นี่เองอะค่อยจ่ายได้ปะเธอนี่เก็บค่าบ้านกับฉันทุกวินาทีไม่ได้ปะฉันก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นปะโธ่
เรารู้สึกว่าเราน่าเลือดกับเพื่อน roommate มากเกินไปหน่อยโอเคมาที่อาหารแมวตอนนี้เรามีเงินอยู่900อ่ะซื้อที่นอนแมวไป cookbook หรอสมุดทำอาหารเหรอทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไอเก็บตังค์ก่อนสมุดทำอาหารมาทำอะไรได้อะเสียงโกนคือดังมากเมื่อกี้ <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงอะไรแกจะโกนดังเกินไปไม่ได้ปาเจ้า Floppa เราก็ต้องเก็บเงินต่อรัวๆรัวๆเรารู้สึกว่าเราแบบเหนื่อยกับการที่แบบว่าต้องมาเดินตามเจ้า Floppa แล้วก็แบบมานั่งกดเมาส์คลิกเอาเงินเอาเงินอ่ะทุกคนมันมีแบบว่าอะไรที่แบบว่าทำแบบเก็บเงินแบบอัตโนมัติไหมแล้วก็แบบว่าให้เจ้า Floppa แบบได้เงินเยอะๆเงี้ยทุกคนใช่ไหมล่ะตอนนี้ไอ้มีเงินอยู่600สามารถซื้อ baby ดูรูปโปรมันสิทุกคนเป็นแบบว่าแมวดำกินโยเกิร์ตแล้วแบบว่าหน้าจุ่มลงไปในถ้วยโยเกิร์ตอะทุกคนโถเอ็นดูอ่ะซื้อมาหน่อยเลยละกันอันนี้มันคืออะไรอะไออยากรู้อะทุกคนอ่ะเราซื้อไปแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอหรือว่ามันแค่เพิ่มเงินให้เจ้า Floppa เฉยๆอะ ไอไม่รู้อะทุกคนว่าอันนี้เมื่อกี้คืออะไรอ๋อ อันนี้คือเป็นถ้วยอาหารแมวเล็กอีกอันนึงหรอแปลว่ามันจะมีลูกได้ใช่ปะอ๋อนี่ไง นี่ไงทุกคน meet Floppa เป็นการแบบว่าเป็นแมว caracal Floppa ตัวเมียนะคะทุกคนมีโบติดผมด้วยอู้ หวานสุดอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเทอาหารแมวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจ้า Floppa แบบหิวโหยอีกเดี๋ยวมันจะโวยวายนะคะทุกคนมีเงินเยอะๆเราจ้างแม่บ้านจังเลยอ่ะไม่อยากแบบว่าคอยตามเก็บอึเก็บอะไรแล้วทุกคนใช่ไหมล่ะมันเหนื่อยมากเลยอ่ะตอนนี้ไอก็มีเงินอยู่ 3,000 แล้วคราวนี้ไอจะจ้างแม่บ้านนะคะทุกคนเพื่อที่จะมาคอยให้อาหารเจ้า Floppa ของไอนะคะทุกคนแล้วก็เก็บฉี่เก็บอึเนาะเพราะว่าไอรู้สึกว่าไอขี้เกียจตามเก็บฉี่เก็บอึแล้วก็ให้อาหารแล้วอ่ะโอเคไอจะซื้อเนโก maid มาเลยจ้านี่มาเลยแม่บ้านแม่บ้านมาหน่อย แม่บ้านแม่บ้านเดี๋ยว <laughs> ในรูปคือแบบว่าเป็นสาว maid น่ารักใส่ชุดหูแมวนะคะทุกคนแล้วดูตัวสิฮัลโหล sis อะไรเนี่ยทำไมตัวมันเป็นแบบเนี้ยเป็นตัวแมวทุกคน oh my god แต่ก็ยังดีนะที่แบบว่าเขาคอยให้อาหารเจ้า Floppa แล้วก็เก็บอึ Floppa นะนี่ฉันจ้างเธอมาแล้วเธอทำงานดีๆหน่อยนะ
ได้ค่ะนายท่านเป็นไงคะดิฉันเซ็กซี่หรือเปล่าคะนายท่าน
โอ้ยเซ็กซี่มากเลยจ้ะดูดิมีความแบบ LS นะจ๊ะเลิศมากก็มีเงินอยู่ 2,000 เราจะซื้ออะไรดีอ่ะเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ดีกว่านะคะทุกคนมันเพิ่มเงินต้อง10แน่โอเคซื้อปุ๊บลองกดเงินดูดิดูซิตอนแรกเรามี 1,400 ดูซิว่าเราจะได้เงินเยอะกว่าเดิมไหมอุ้ยว้าวเร็วมากเลยทุกคนดูสิ แป๊บเดียวคือแบบว่าเงินแบบโอ้โห ความแบบว่าเงินบวก10นะคะทุกคนดูสิเงินมันได้เยอะมาก เลิศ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 นี่สูตรของไอนะคะทุกคนการปั๊มเงินก็คือเราจะลูบเจ้า Floppa เรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วเราก็กดตัวมันเพื่อที่จะปั๊มเงินนะคะทุกคน ขี้โกงไปไหนนี่ตัวไอโธ่
นี่นายได้เวลาเก็บค่าเช่าบ้านแล้วนะ
จ่ายค่าเช่าบ้านฉันมาซิดีๆ
โอ้ยตอนนี้ฉันยังไม่มีเลยอ่ะฉันเพิ่งจ่ายเธอไปเองอ่ะ
เดี๋ยวเธออยู่นี่มาต้อง 2-3 วันแล้วนะเธอจะไม่มีเงินจ่ายได้ไงสิฮัลโหลเจ้า roommate ของเรานะเบี้ยวค่าบ้านอีกแล้วค่ะทุกคนโถถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่ให้นายอยู่ด้วยแล้วนะไม่จ่ายค่าบ้านสักทีเลยทุกคนน่าโมโหมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราซื้ออะไรได้อีกบ้างแล้วเราก็จะพักคลิปกันก่อนเลยนะคะทุกคนตอนนี้เรายังไม่มีแฟนให้เจ้า Floppa ใช่ปะแต่ว่าไอคิดว่าไอจะค่อยซื้ออุ๊ยมันบอกว่าเพิ่มอัตราการ drop เงิน2เท่าอุ้ยมันก็ซื้อให้เลยสิแล้วกันอ่ะซื้อแฟนเจ้า Floppa ไปเลยจ้าดูซิอู้หูยมีความแบบเป็น Floppa ใส่โบสีชมพูทุกคนดูสิ น่ารักกรุบกริบแต่ว่าทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยฮึแล้วก็ตอนนี้เราแบบมีเงินเยอะมากค่ะทุกคนคือเรารวยมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อ gaming แล้วกันทุกคนซื้อโต๊ะเกมมาให้เจ้า Floppa เลยโอ้โหเป็นการอัปเกรดโต๊ะคอมแบบว่าโต๊ะคอมแบบ Windows XP นะคะทุกคนตอนนี้เป็น Windows แบบ 20 แล้วนะคะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่อลังการมากแล้วก็แบบว่ามีรูปโปรไฟล์เป็นรูป Floppa แบบมีกล้ามด้วยนะคะทุกคนหูยหล่อทำกล้ามโตจริงเหลือเกินตอนนี้เจ้า Floppa ของไอก็คือไม่เหงาแล้วนะคะทุกคนนางมีแบบว่าคู่ชีวิตคู่รักเดินตามติดตูดไปเลยนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่า เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วยเลยอ่ะนี่ไงทุกคนนี่ตัวนี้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 มันจะเก็บเงินให้เราด้วยถ้าเราแบบว่ามีเจ้าตัวนี้อ่ะมันจะตามเก็บเงินเจ้า Floppa ตอนเรากดนะคะทุกคนเอ้ยเลิศซื้อเลยจ้าไม่คิดเลยซื้อมาซิอยากดูโอ้โห เป็นแมวสฟิงค์ตัวสี่เหลี่ยมนะคะทุกคนแต่ทำไมมีหน้าทุกมุมเลยอ่ะไม่เห็นเหมือนเจ้า Floppa เลยที่แบบว่ามีหัวมีหน้าตรงเนี้ยดูสิทุกคนมันจะเดินตามตัวเจ้า Floppa แล้วมันจะเก็บเงินให้เราด้วยดูสิเลิศเห็นไหมทุกคนดูดูดู แล้วเงินแบบว่าดูดเข้าตัวเราแบบรัวๆเลยอ่ะอีเลิศนะมีความแบบว่ามันเก็บเงินแทนเราอ่ะทุกคนเลิศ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 คราวนี้เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าเดินตามเก็บเงินอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องรางอันนี้นะคะทุกคนเครื่องรางดักฝันเนาะสำหรับเจ้า Floppa นะซื้อเลยโอเคเนี่ยเครื่องรางดักฝันตรงนี้แล้วมันคืออะไรอ่ะทำให้ Floppa แบบหลับฝันดีเหรอหรือยังไงไอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้โอ้โหกำลังจะปิดคลิปก็คือมาแบบมาเบ่งตรงต่อหน้าต่อตาเลยตอนนี้นะคะทุกคนบ้านของเราก็มีความแบบว่าอัปเกรดมากยิ่งขึ้นแล้วก็เจ้า Floppa ของไอก็แบบแข็งแรงสุขภาพร่างกายมีความสุขดีนะคะทุกคนแล้วก็มีแฟนแล้วก็แบบว่ามีแมวสฟิงค์ตามติดชีวิตด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีแม่บ้าน maid สาวสุดแซ่บที่แบบว่าเราจ้างมาด้วยนะคะทุกคนโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการเลี้ยง Floppa ของไอเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้แล้วก็ชวนเพื่อนมาติดตามช่องของไอได้ล่ะสำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ